はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับบอกเราสู่เกม pso2 หรือ Phantasy Star ทู นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะกลับมาสุ่มตัวตู้กาชา AC Scratch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้สุ่มตัวตู้ AC มานานมากเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นการสุ่มตัวตู้ เอส จี ซะมากกว่านะครับ แล้วก็ตู้ที่ผมจะมาสุ่มในครั้งนี้ก็คือเป็นอันนี้นะครับ pso2 Support Item Selection ก็คือตัวตู้กาชาที่ใช้ในการทำของนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอัปเดตมาพร้อมกับตัวตู้ pso2 เอส จี Support Item Selection เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการทำของแบบ อาร์ เอส จี นั่นเอง ซึ่ง สอง ตู้นี้นะครับ มันจะเป็นตัวตู้กาชาที่จะอยู่อย่างถาวรเลยนะ คือตามปกติแล้วมันจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นตัวตู้ที่จะมีการหมดในเรื่องของมีแบบมีการจำกัดระยะเวลาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับ ทั้งตัวตู้ทำของพวกนี้ แล้วก็ตู้ที่แบบเป็นการรีของพวกเนี้ยทั้งเรื่องเกี่ยวกับอาชุดของเผ่าแคปอาของเพศชายเพศหญิงอะไรว่ากันไปเนี่ย มันเป็นตู้ที่ก็จะอยู่อย่างถาวรเหมือนกันนะครับอ่าโอเค แล้วก็สำหรับตัวตู้อันนี้นะครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับโบนัสในการได้รับของรางวัลเหมือนกันด้วย ซึ่งสำหรับตัวตู้ AC นะครับ ของรางวัลก็คือจะเป็นไอเทมบัตรใบนี้ ก็คือบัตรสีแดงที่เราจะสามารถดึงไอเทมชิ้นไหนก็ได้ในตู้นี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งของที่อยู่ในตู้นี้ก็จะเป็นตามนี้ อ่ะก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตัวหลอดที่เป็นตัว ability protection ใช่ไหมครับ มีหลอดอ่าระดับ grand หลอดระดับ great แล้วก็ไอเทมป้องกันต่างๆนานา การเพิ่มท่า การเปลี่ยนท่าในเรื่องของอ่าของที่ใช้สำหรับให้กับตัวมาของเรานั่นเองนะครับ นี่คือไอเทมที่จะอยู่ในตัวตู้ตู้กาชา AC นะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโบนัส ในเรื่องของโบนัสเห็นบอกไปนะครับว่าถ้าหากเราสุ่มครบ สิบห้า ครั้งเนี่ยเราจะได้รับบัตรใบนี้มาใช่ไหมแล้วก็ถ้าหากว่าเราสุ่มเพิ่มอีก สิบห้า ครั้ง เราก็จะได้บัตรอันนี้ใบที่ สอง มานะครับแล้วก็นอกจากนี้ถ้าหากว่าเราสุ่มครบแล้วปุ๊บแล้วก็เราจะสามารถได้รับบัตรใบนี้ซ้ำได้เรื่อยๆเลย ถ้าหากว่าเรามีการสุ่มเพิ่มอีก สิบห้า ครั้งเป็นต้นไปนั่นเองนะครับคือตรงเนี้ยมีการบอกด้วยว่าถ้าหากจบรอบแรกไปแล้ว ก็จะขึ้นรอบที่ สอง แล้วก็พอจบรอบที่ สอง เป็นต้นไปปุ๊บเราก็สามารถวนลูปรอบที่สองเนี่ยวนไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนั่นเองหมายความว่าถ้าหากใครที่ต้องการในเรื่องของไอเทมจริงๆเนี่ยก็สามารถสุ่มทุกๆ สิบห้า ครั้งยังไงก็สามารถได้รับไอเทมที่ต้องการแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวตู้กาชาตู้นี้กันโอเค ขอเปลี่ยนสถานที่กันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงเคาน์เตอร์ของดูดูกันเลยนะ อ่ะแล้วก็ก่อนที่ผมจะมาเริ่มสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ของตัวไอเทมพวกนี้ที่อยู่ในตัวตู้กันสักหน่อยนะครับ คือในเรื่องของไอเทมพวกเนี้ยเปอร์เซ็นต์การออกมันจะไม่ได้เท่ากันนะ แต่ละอันเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โอเค เริ่มจากอันบนสุดก่อนเลยกันละกัน ก็คือตัว ability protection ทั้งหมด แปด สล็อตด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นไอเทมระดับ rare สุดๆเลยนะ ซึ่งโอกาสออกของมันเนี่ยก็คือ หนึ่งเจุดสี่เจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาเป็นตัว Ability Protection เจ็ด สล็อต อันนี้จะมีโอกาสออกมากกว่าก็คือ สองจุดเก้าสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาจะเป็นหลอดระดับ Grand ก็คือตั้งแต่ Grand P แล้วก็ไล่ไปถึง Grand พี พี เลยนะครับ ซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยโอกาสออกก็คือ สองจุดสองศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นหลอด tier สามนะครับ ก็คือจะเป็นพวกหลอดระดับ Great Great R อะไรนะ Great Power Great Shoot ไล่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นตัวป้องกันการโดนติดลบของอาวุธประเภทเก่าหรือว่า unit แบบเก่านั่นเอง ซึ่งไอเทมทั้งหมดนี้โอกาสออกของมันนั้นก็คือ สองจุดเก้าสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นไอเทมชิ้นนี้ อันนี้คือไอเทมที่ใช้ในการเพิ่มโอกาสติด Great Success ในการตีบวกอาวุธแบบใหม่นะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมีโอกาสออกสูงที่สุดในตู้เลยก็คือ เก้าจุดห้าห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าตอนสุ่มเนี่ยเตรียมเจอไอเทมชิ้นนี้กันได้เลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการเพิ่มธาตุของตัวอาวุธ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสออกคือ สามจุดหกเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการเปลี่ยนธาตุนะครับ โอกาสออกเนี่ยก็คืออ่า หกจุดหกหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เริ่มเยอะแล้ว แต่ว่ายกเว้นเรื่องเกี่ยวกับตัวธาตุแสงนะครับ ถ้าเป็นธาตุแสงเนี่ยโอกาสออกจะเยอะกว่านะ ก็คือ แปดจุดศูนย์แปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นไอเทมที่ใช้สำหรับในการเพิ่มตัว Trigger Action ของ Mark ของเรานะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ก็คือ สามจุดหกเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพวก food dice ก็คือเป็นอาหารให้กับ Mug ของเรานะครับ โอกาสออกเนี่ยจะเป็น สองจุดเก้าสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อ่านี่คือ rate เปอร์เซ็นต์ในการออกของไอเทมแต่ละตัวในตู้นี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งผมจะขอสุ่มแค่ สิบห้า ครั้งพอนะ ซึ่งการสุ่ม สิบห้า ครั้งนะครับ ผมจะเปิดแบบใหญ่ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็แบบเล็กอีก สาม ครั้งนะ คือการเปิดแบบใหญ่นะครับ มันจะเป็นการเปิดทั้งหมด สิบสอง ครั้ง แต่ว่าเราจะจ่ายไปในในอัตราที่แบบเป็น สิบเอ็ด ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีการประหยัดไปได้ หนึ่ง ใบนั่นเอง โอเค เราไม่ต้องเสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราก็เริ่มจากการเปิดแบบใหญ่ไปเลยนะครับ สิบสอง ครั้งใช่ไหม ทำการกดตกลง แล้วก็เลือกอะไรดี ซ้ายกลางขวา ซ้ายกลางขวาอ่ะ ดูดูทางขวาใช่ไหมครับ ก็เลือกทางขวาก็แล้วกัน <laughs> อ่ะ มาดูซิว่าได้เทปอะไรบ้าง เปิดมาในการเปลี่ยนธาตุสายฟ้านะครับ เปลี่ยนธาตุไฟ โอ้โห ธาตุสองอันเลยเหรอ ถัดมาเป็น Food Dice Food Dice ใส่ Dex ซะด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนธาตุแสง ว้าว หลอดอาวุธไม่ออกเลย <laughs> อันนี้เป็น Food Dice นะครับ อ๋อ มาแล้ว Grand พี พี Grand พี พี ไม่ได้ใช้นะน่าเสียดาย มีอันนี้เป็น Food Dice โจมตีสาย S นะครับ Grand P อ่า ได้ Grand Power มานะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนธาตุมืด เอ้ย ได้เปลี่ยนธาตุเยอะแฮะ Grand S โอเค ผมไม่ต้องใช้บัตรละ <laughs> เพราะอะไรของผมคือผมมาหาตัวหลอด Grand S นะครับ เพราะว่าจะมาทำอาวุธสาย R แล้วเนอะ แล้วก็มีเปลี่ยนธาตุ แล้วก็ที่สุดเป็นที่เรียบร้อยก็คือมี Food Dice สามอันนะครับ Grand พี พี หนึ่ง Grand S Grand P มีตัว Great อา Power แล้วก็เปลี่ยนธาตุนะครับ เปลี่ยนธาตุเนี่ยได้ธาตุมืดธาตุแสงสายฟ้าแล้วก็ไฟมาอีกสองนะครับ โห นี่เรียกว่าได้เปลี่ยนธาตุกันรัวๆเลย โอเค แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนต่อนะครับว่าเราจะสุ่มอีก สิบสอง ครั้งต่อไหม แต่ว่ามันใช้จ่ายเยอะเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แต่พอใช้ผมก็จะไม่สุ่มใหญ่แล้วนะครับ จะสุ่มแบบเล็กๆก็พอนะ ซึ่งนี้มันบอกว่าเราต้องสุ่มอีก สาม ครั้งก็จะได้รับบัตรใบนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นก็สุ่มเล็กๆไปอีกสัก สาม ครั้งก็พอแล้ว โอเค สุ่มครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นแบบซ้ายกลางขวาไปเลยก็แล้วกันเนอะอ่ะซ้าย เปิดมาปุ๊บ ได้เป็น เอช พี and พี พี Tier สาม ก็คือเป็น Great Stamina นะครับ อ่ะต่อไปอันกลาง ได้เป็น Food Dice แบบโจมตีสายเวทมานะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้าย อ่ะดูดู ได้หลอด Great แบบอาสายเวทมานะครับ แล้วก็ได้โบนัสมาเป็นที่เรียบร้อย โอเค ตอนนี้การสุ่มของผมก็ใช้งานหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการบอกได้ว่าถ้าหากเราสุ่มครบอีก สิบห้า ครั้งเนี่ย ก็จะได้รับบัตรเรื่องเกี่ยวกับไอเทมที่เราสามารถดึงไอเทมชิ้นไหนก็ได้ในตู้ไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะโอเค มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมสุ่มตัวตู้กาชานี้ไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งก็ได้ไอเทมตามนี้มานะครับ ก็เริ่มจากตัวเปลี่ยนธาตุไฟเนี่ยทั้งหมด สอง อัน มีเปลี่ยนธาตุสายฟ้า ธาตุแสง ธาตุมืด มีตัวหลอดอา Great Power Great Tech Grand Stamina แล้วก็มีหลอด Grand Power Grand Shoot แล้วก็จะมี Grand อา Spirita ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Food Dice Food Dice เนี่ยได้ครบทุกแบบเลยนะครับ S R T แล้วก็ Dex ด้วย แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวบัตรไอเทมที่ผมสามารถดึงไอเทมชิ้นไหนก็ได้ในตู้นี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าผมขาดอะไรไปจริงๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปใช้ไอเทมชิ้นนี้กับอีกทีหนึ่งหลังไมค์ก็แล้วกันเนอะ ซึ่งวิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมเลยครับ ให้เรามาดูที่หน้าเมนูของตัวตัวนี้ใช่ไหม แล้วมันจะมีหัวข้อที่ให้เราใช้เรื่องกับตัวบัตรใบนี้หนึ่งใบ ก็คือสามารถหยิบไอเทมต้องการเนี่ยไปได้เลยฟรีๆหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็คือการสุ่มตัวตู้ เอ ซี อาจจะใช้ในการทำของแล้วก็คงเป็นการสุ่มครั้งสุดท้ายในโลก pso ทู แล้วนะครับ จากนี้ไปเนี่ยก็คงจะเป็นการสุ่มในโลกของ New Genesis นะ ซึ่งถ้าหากว่ามีตัวได้น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาสุ่มกันอย่างนี้แน่นอนนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน